ค่ะ ตอนนี้การดูพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ ก็เสร็จแล้ว ตอนนี้พระอาทิตย์ขึ้นแบบดวงโตมากแล้วนะคะ นี่
ย้อนแสง
เอามันก็เห็นพระอาทิตย์สวยนะ
ในหน้ากู นี่ เออ นั่นละ
คนเยอะมากเลยนะคะ
มึงกูเจอน้องคนนึงน่ารักมากเลยอ่ะ เจอน้องคนนึงน่ารักมากเลยอ่ะ
ค่ะ อีหมี่มันน่ามองมากเลยนะคะ เนี่ย
เอ้ยแต่ไม่มากับแฟนว่ะ
<laughs>
เฮียเซ็งอ่ะ
โอ้ คือ
ไปหาอะไรกินดีกว่าปะ
นี่ บรรยากาศคนมารอดูพระอาทิตย์ขึ้นกัน คือแบบว่าเขากลับกันหมดแล้ว เพราะว่ามันขึ้นสูงมากแล้ว
เดี๋ยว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  ฝากวีสองกระจกเฉย โอ๊ย
อีนี่
สิวขึ้น สิวขึ้นแม่
เขามาดูพระอาทิตย์ขึ้น จะมาสิวขึ้นอะไร เดินทางกลับและ กลับไปที่พักนะคะ หาอะไรทาน
นี่น้องคนนี้น่ารักมาก